สวัสดีผู้ที่เกิดในราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามิถุน ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2563 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ Line Better English นะคะ สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดและครีมหน้าใสเข้ามาได้ที่ @krd1771w นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูพลังงานนะคะ Main Energy ของชาวมิถุนในช่วงนี้เป็นยังไง 8 ดาบ นะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของอุปสรรคนะคะอุปสรรคปัญหาที่แบบ เราเองมีความรู้สึกว่ามันหาทางออกไม่ได้นะคะ มันเหมือนมืดแปดด้าน นะคะอาจจะพบกับอุปสรรคในชีวิตหลาย ๆ อย่างด้วยแหละ ที่อาจจะมาผสมปนเปแล้ว <coughs> เราต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง แต่ยังอาจ ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน นะคะ หลาย ๆ คนอาจที่อยากจะต้องการหลีกหนีจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึงว่าการถูกบล็อก การบล็อก การปิดกั้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะอะไรความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีการ ถอยห่างและเริ่มต้นใหม่กันอยู่นะคะ เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ห่างหายจากกันไป เดี๋ยวก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้นะคะ มันมีเข้ามาจนทีนี้มันมีความรู้สึกว่า อาจจะเกิดความจริงบางอย่างที่ปรากฏขึ้นมานะคะ แล้วมันมีความรู้สึกว่ามีอยู่หนึ่งคนในความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนักนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ปล่อยแล้วก็คอยดูกับสถานการณ์มากกว่า ทีนี้ความจริงอาจจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ มันมีเรื่องราวของสามดาบเข้ามานะ เรื่องราวของความรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ กับเรื่องราวของความรักที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนนะคะ ที่มากกว่าคนสองคนนั่นแหละนะคะ ในนี้ก็จะมี The Empress ขึ้นมานะคะ พร้อมกับ The High Priestess ด้วยนะคะ การที่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีคนที่เป็นตัวจริงนะคะ แล้วก็คนที่เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ค่อนข้างที่จะเป็นความลับนะนะคะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ แล้วก็มันมีความโกรธอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะ โกรธ ในช่วงเวลานี้เหมือนจะทำอะไรไม่ได้มากนะคะ นอกจากอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากกว่านะคะ อยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ เพื่อที่จะ รอนะคะ รอเวลา ที่อยากให้ทุกอย่างมันแก้ไขหรือคลี่คลายไปนะคะ ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขหรือคลี่คลายได้ไหมนะคะ ก็มันยังอยู่ในช่วงภาวะอึดอัดแปดดาบอยู่นะคะ ยังอาจจะยังไม่พบคำตอบหรอก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับปัญหา มันคุณสามารถที่จะถอยออกมานะคะ เพื่อที่จะดูว่าโอเคปัญหาคืออะไรนะ โดยไม่ไปยึดติดกับมันมากนะคะ พยายามลอยตัวอยู่เหนือปัญหานะคะ คุณอาจจะได้พบคำตอบที่ดีนะคะ เพราะว่า The High Priestess เนี่ยก็คือการที่คุณอาจจะมีเซนส์ในช่วงนี้ว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไป ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองดูนะคะ คุณอาจจะรู้ดีว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเป็นอย่างไร แต่ถ้าสิ่งที่คุณ อยากจะได้นะคะ อยากที่จะรู้คำตอบอาจจะต้องรอนะคะ ยังอาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลานี้ที่คุณจะได้รับคำตอบมันนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนเมษาเนี้ยคุณอาจจะต้องรอจังหวะไปก่อนนะคะ รอจังหวะเวลาหรือว่ารอคำตอบไปก่อนนั่นเอง โอเค นี่ก็คือนะคะ เรื่องราวโดยรวมภาพความรักความสัมพันธ์นั่นเอง ทีนี้ลองไปดูนะคะ ในส่วนตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวมิถุนเองในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ตัวตนความรู้สึกนึกคิดชาวมิถุน นะคะ ในเรื่องราวของความรักครึ่งแรกของเดือน เมษายนเป็นยังไงบ้างคะ Page of Swords Five of Cups Temperance Three of Pentacles และ Ten of Cups นะคะโอเค ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณ คิดอยากที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างแหละ แต่ว่ายังอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนักนะคะ เพราะอาจจะเป็นแค่ความคิด นะคะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึก ต่อต้านนะคะ ต่อต้านบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะ ในใจคุณอาจจะมีความรู้สึกดื้อๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้สักหน่อย เพราะว่ามันเกิดจากความเจ็บปวดนะ ความเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็ความรู้สึกผิดหวัง มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยแบบว่า อาจจะกลายเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่คุณอยากที่จะกลับมารักตัวเองนะคะ คุณอยากที่จะ ทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะ คุณอยากจะให้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะคะ ในทางที่ดีขึ้น มันเป็นไปได้ว่าคุณอยากที่จะพูดคุยกับเขาในเรื่องนี้ นะคะ อยากจะให้มีการเผชิญหน้าแล้วก็พูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะหาทางออกให้ออกมาดีที่สุดนะคะ คุณคาดหวังว่า ทางออกมันจะออกมาในลักษณะที่เป็นความสุขหรือว่าเป็นการที่จะได้กลับมานะคะ เป็นคนที่รักกันเหมือนเดิม เป็นอะไรที่แบบว่าเข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ คุณได้คิดนะคะ แล้วก็ได้คาดหวังไว้นั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูว่าแล้วเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นของชาวมิถุนในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ทราบตัวตน ความรู้สึกนึกคิดใครคนนั้นนะคะ ของชาวมิถุน นะคะ Two of Wands 7ถ้วย 5เหรียญ 1 Page of Wands นะคะ และ Queen of Cups นะคะโอ้ Queen of Swords นะคะโอเคในเรื่องราวของเขาคนนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจนะคะบางทีการที่นำมาซึ่งเรื่องราวของความรักที่มันมีมากกว่าคนสองคนหรือว่านำคนอื่นมา ทำให้มีอิทธิพลนะคะอิทธิพล กับเรื่องราวของความรักนะคะคนที่เป็นคนที่3ใครก็แล้วแต่อาจจะเป็นเขาที่นำมาเพราะนั้นเขาก็จะต้องเลือกแล้วเขาก็จะต้องตัดสินใจนั่นเองแต่ถามว่าเขาเลือกได้ไหมเขาเลือกไม่ได้ นะคะเจ็ดถ้วยเขาก็ยัง คงสับสนนะคะยังคงสับสนอยู่ว่าจะหาทางออกยังไงเขายังหาทางออกไม่ได้แล้วมันช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เขาก็ ยังไม่รู้จะทำยังไงนะคะถามว่าจิตใจเขาเศร้าไหมเขาเศร้ามากแล้วมันก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องราวของความรักด้วยนะคะปัญหาต่างๆมันก็ถาโถมมาที่เขาเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วก็ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้เขาอาจจะ ขอเวลาที่จะ กับไปคิดทบทวนนะคะหรือว่าอาจจะห่างหายจากคุณไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็อาจที่จะเป็นลักษณะที่ จะต้องไปตัดสินใจนะคะในความคิดนั้นเขาจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแต่ว่าเชื่อเถอะว่าเขายังอาจจะทำไม่ได้นะคะที่จะตัดสินใจมันอย่างเฉียบขาดนะถึงแม้ว่าเขาอยากจะทำก็ตามนะคะแต่ว่า ในใจลึกๆแล้วเขาอยากจะให้ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีเหมือนกันนะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีแต่ มันเป็นภาวะที่เขา ก็ยังทำอะไรไม่ได้นั่นเอง ทีนี้ลองดูนะคะว่าในส่วนของภาพความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะขอทราบ ภาพความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวมิถุนในช่วง 1-15 เมษายนนะคะ ภาพความสัมพันธ์ก็เลยแบบว่าเป็นลักษณะของคนที่ยังคง นั่งคิดทบทวนนะคะเศร้าเสียใจอยู่แล้วก็ไม่อยากที่จะยอมรับเปิดใจอะไร นะคะเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเกิดภาวะความเครียดและความเหน็ดเหนื่อยนะคะอาจจะมีโมเมนต์ที่คนต้องมานั่งทานข้าวคนเดียวแล้วก็กลัดกลุ้มนะคะอาจจะนั่งคิดไปต่างๆนานานะคะมีความรู้สึกเหงาแล้วก็อ้างว้างนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อย อยากจะได้ใครก็ดีอะไรคือค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับความรู้สึกความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมาด้วยจากความที่เหตุการณ์ของความหึงหวงก็ได้นะคะความหึงหวงในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันทำให้ ความรักที่มันมีอยู่เนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปแล้วมันก็เสียความสัมพันธ์มันเสียไปบางส่วนแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เสียทั้งหมดนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังมีส่วนที่ดีอยู่นะแต่มันก็ มันเป็นบางช่วงอะที่แบบว่าในช่วงนี้นะคะ มันก็ถึงเวลาที่อาจจะต้องแบบว่า คิดนะคะ เพื่อที่จะ หาทางที่จะ หาทางออกนะคะคิดเพื่อที่จะหาทางออกนะ ให้ดีที่สุดอะนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะจมอยู่กับปัญหาก็ตามนะคะ หลายๆคนอาจจะเลือกว่าโอเค ขออยู่ในพื้นที่ส่วนตัวกันสักพักได้ไหม บางคนถึงกับ อาจจะเอ่ยปากพูดออกมาว่าโอเค ขอจบความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนยังรีๆรอๆอยู่นะ มันยังแบบว่า อาจจะมีการพูดออกมานะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้จบ โดยแท้จริงอย่างนั้นก็ได้นะ ทีนี้ลองไปดูว่าแล้วไพ่จะมาแนะนำอะไรนะคะ Romance Angel ขอไพ่แนะนำให้กับชาวมิถุน 3 ใบในช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่แนะนำ อะไรบ้างเอ่ยให้กับ ชาวมิถุนนะคะ Release your ex นะคะ The time has come to clear your energy นะคะ ให้ปลดปล่อยอะไรที่มันเก่าๆนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานที่ไม่ดี เป็นพลังงานในเชิงลบเนี่ย ให้ปลดปล่อยออกไปนะ Reconciliation นะคะ ยังไงเนี่ย ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็คงยังไม่ได้ถึงขั้นจบสิ้นสุดลงไปหรอกค่ะ เพราะว่าในที่สุดเนี่ยก็อาจจะต้องมีการได้กลับมานะคะ กลับมาพูดคุย อย่างน้อยก็กลับมาพูดคุย หรือกลับมาที่จะหาทางออกนะคะ แล้วก็เรายังมองเห็นว่ามันยังมีการพัฒนาได้นะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เพราะมันเหมือนเป็นบททดสอบได้เหมือนกัน Your love life is ascending to a higher level of the commitment นั่นเองนะคะ ก็คือบางทีเนี่ยสถานการณ์บางอย่างตรงนี้มันก็นำไปสู่ของการที่จะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันจะต้องใช้การรอคอยสักนิดนึงนะคะ รอระยะเวลาที่เหมาะสมนั่นเองต่อไปนะคะ แล้วไพ่จะมามีบทสรุปปิดท้ายอะไรให้กับชาวนะคะ มิถุนบ้างในช่วงนี้นะคะ Oracle Cards by Pinny นะคะ ก็จะมาให้ บทสรุปปิดท้าย1ใบนะคะ กับชาวมิถุน คืออะไรเอ่ย ใบได้แก่ Goodbye นะคะ ในช่วงนี้ ครึ่งเดือนแรกนะคะ คุณอาจจะได้เจอคำประเภทนี้นะ ถ้าเจอคำว่า goodbye ก็อาจจะ เตรียมใจนะคะ อาจจะเตรียมใจยอมรับ นะคะ ว่ามันอาจจะเกิดคำนี้ขึ้นได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะ จบสิ้นสูญสลายไปซะทั้งหมดนะคะ ลองดู เพราะไพ่ใบสุดท้ายก็ยังอยู่ที่แบบเหมือนกับ ยังเป็นการรอคอยคำตอบอยู่นะคะ ยังไงก็ พยายามให้การ goodbye เนี่ยเป็นการ goodbye ในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆออกไปดีกว่านะคะ แล้วคงเหลือไว้แต่ในสิ่งที่ดีๆนะ เอาละก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์ในวันนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมสำหรับ การกดติดตามนะคะ แล้วก็ การที่ คิดในสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกเรื่องราวนะคะ การรักษาสุขภาพนะคะ ฝากไว้สำหรับ Secret Attraction นะคะ by Nillaya นะคะ Charming ตรงนี้เนี่ยก็เป็นครีมน้ำหอมนะคะ ที่ช่วยถนอมผิวแล้วก็ให้เพิ่มเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ก็คือให้ความรู้สึกดีๆกับตัวเองนะคะ เป็นครีมน้ำหอมที่ มันไม่ใช่แค่น้ำหอมนะคะ กลิ่นก็จะไม่ฉุนมาก จะเป็นกลิ่นที่หอมกรุ่นๆนะคะ ที่ช่วยให้เรารู้สึกดีนั่นเองค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ